ดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาตามไตรมาสของหุ้นยักษ์ใหญ่กันต่อนะครับ ก่อนไปดูคลิปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ รวมถึงใครที่อยากจะ support ช่องนะครับ เรามีช่องทางการสมัครสมาชิกช่อง หรือว่าการกด Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆให้กันนะครับ หุ้นที่จะรีวิวต่อไปนี้นะครับ เป็นหุ้นที่อาจจะเคยทำรีวิวลงในช่องแล้วนะครับ และบางหุ้นเนี่ยก็ยังไม่เคยรีวิวลงในช่องนะครับ ดังนั้นหุ้นไหนที่เราเคยรีวิวไปแล้วเนี่ย เราก็จะข้ามไปเร็วๆเนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะไปดูคลิปเก่าๆ แล้วก็พอจะรู้จักหุ้นตัวนั้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับหุ้นตัวไหนที่เรายังไม่เคยพูดถึง เดี๋ยวเราก็จะมีปูพื้นฐานให้เล็กน้อยนะครับ ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ Product ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ตามได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย portfolio ของหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกเลยนะครับ นั่นคือหุ้นของ Enphase Energy นะครับอ่าหุ้นนี้ยังไม่เคยรีวิวนะครับ Enphase เนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ผลิตอุปกรณ์ สาม ประเภทหลักๆ ดังนี้นะครับเพื่อนๆ อันที่หนึ่งเลยนะครับ Micro Inverter นะครับ อุปกรณ์ขนาดเล็กที่ติดตั้งกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ละแผงแปลงพลังงานแสงอาทิตย์จากกระแสตรงนะครับ เป็นกระแสสลับนะครับ ไฟฟ้าที่สามารถใช้ได้ในบ้านของเรานะครับ อันที่สองนะครับ อุปกรณ์จัดเก็บพลังงานแบตเตอรี่สำรองนะครับ ที่ใช้พลังงานที่เรียกว่า Enphase Encharge นั่นเองครับ ที่ช่วยให้เจ้าของบ้านสามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ในภายหลังนะครับ และอันที่สามนะครับ Enphase เขาก็ยังทำซอฟต์แวร์อัจฉริยะนะครับ Enphase นะครับ Enlighten นะครับ ที่ช่วยให้เจ้าของบ้านสามารถติดตามการผลิตพลังงานนะครับ การใช้พลังงาน การออมพลังงานของระบบโซลาร์เซลล์ได้นะครับ Enlighten เนี่ยยังช่วยให้เจ้าของบ้านสามารถควบคุมแบตเตอรี่นะครับ Encharge แล้วก็สำรองพลังงานได้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือ Enphase Energy เนี่ยช่วยให้เจ้าของบ้านสามารถผลิตจัดการแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวนะมองว่า Enphase เนี่ยมีข้อดีนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะ Enphase เนี่ยก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ และบริษัทเองเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะทำให้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงสำหรับเจ้าของบ้านทั่วโลกนะครับ ทีนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Enphase แล้วนะครับ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าหน้าตาเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะนำเสนอพลังงานแสงอาทิตย์ให้เราได้ดูยังไงนะครับ ก็เรียกว่า Enphase เป็นผู้นำเนาะทางด้านนี้ใครที่สนใจพลังงานสะอาดนะครับ ที่เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ ที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยมีความน่าอยู่แล้วก็ช่วยลดมลพิษ Enphase ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำตรงนั้นอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูไตรมาสของ Enphase กันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พลาดไปทั้ง อี พี เอส แล้วก็ Revenue นะครับ การเติบโตต่อปีเนี่ยติดลบไป ห้าสิบ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และรายได้ ทั่วโลกเนี่ยลดลงหมดเลยนะครับ ในอเมริกาเนี่ยลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ในยุโรปเนี่ยลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปีที่แล้วนะครับ การลดลงเนี่ยสาเหตุหลักๆนะครับ มาจากปัญหาในการขนส่งนะครับ แล้วก็ Inventory ที่ต้องการเคลียร์ของนะครับ รวมถึงความต้องการของสินค้าเนี่ยลดลงด้วยนะครับ ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับสำหรับ Enphase เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยตอนนี้ก็ลงมาเยอะแล้วทีเดียวนะครับ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์เนี่ยมีทั้ง Buy แล้วก็ Hold นะครับ แต่ที่แปลกใจเลยนะครับ ในคืนที่ผ่านมานะครับ หุ้นพุ่งเฉยเลยนะครับ พุ่งไปถึงเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่เข้าเก็บก่อนหน้านี้ก็น่าจะกำไรไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ราคาเนี่ยก็ยังรอเราอยู่นะครับ ถ้าใครที่สนใจที่จะเข้าเก็บนะครับ ลองดูแนวโน้มราคาเนาะ เขาลงมาจากราคาประมาณ สามร้อย กว่าเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ และไม้แรกที่ให้เพื่อนๆเฝ้าระวังแล้วก็จับตาไว้นะครับ ประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบหก นะครับ และคิดว่าถ้ามาชนแนวต้านตรงนี้นะครับ อาจจะย่อให้เราได้เห็นนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมดีๆยังไม่มีเลยนะครับ และนักลงทุนรายใหญ่หายหมดเลยนะเพื่อนๆ มาที่หุ้นตัวต่อไปนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ทุกคนน่าจะพอรู้จักอยู่แล้วนะครับ กับหุ้นของแจ็คหม่านั่นเอง อาลีบาบานะครับ เอาชนะไปได้นะครับ ทั้ง อี พี เอส แล้วก็ Revenue นะครับ เรามาดูกันว่าเขาเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ รายได้ในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกเจ็ด billion นะครับ เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ year over year จากปีที่แล้ว อาลีบาบาเนี่ยมีการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะครับ โดยรายได้เนี่ยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ ก็ งบการเงินกระแสเงินสดยังแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็บอร์ดเนี่ยอนุมัติการซื้อหุ้นคืนกว่า ยี่สิบห้า billion ดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆ ก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยยังมีงบการเงินที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสำหรับ อาลีบาบา นะครับ นักวิเคราะห์เนี่ยให้เรตติ้งมีทั้ง Buy Strong Buy แล้วก็ Hold นะครับ และในคืนที่ผ่านมานะครับติดลบไป ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ Pre-Market ก็ยังคงลบอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เรามาดู รายได้ราย sector ที่ทำให้เพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นนะครับสำหรับไตรมาสล่าสุดของ Alibaba นะครับ ก็รายได้หลักๆของเขาก็จะมาจาก Taobao and Tmall นะครับ เป็นสัดส่วนหลักเลยนะครับ ก็มี Lazada นะครับ มี AliExpress นะครับ ก็หลากหลายเนาะ บางอันเราก็ไม่รู้จัก บางอันก็รู้จักนะครับ ก็เติบโตทุก sector เลยนะเพื่อนๆ จะเห็นว่าไม่มีติดลบเลยนะครับ และก็ พอหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย Net Profit ก็อยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด billion ก็สูงพอสมควรนะครับ ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับสำหรับหุ้นของ Alibaba ถึงแม้ว่าราคาจะร่วงมาเยอะมากๆนะครับ จากความกดดันในจีนนะครับ แล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ที่ทำให้ Alibaba เนี่ยร่วงมาเยอะมากนะ ทั้งๆที่เป็นหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตเยอะมากนะครับสำหรับ Alibaba ทีนี้เรามาดูราคาของหุ้น Alibaba กันบ้างนะครับ High เขาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ก็มาชนแนวต้านแรกแล้วนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ เพื่อนๆ รอย่อได้นะครับ ก็ไม้แรกให้ไว้เลยนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ด ไม้ที่สองลึกๆประมาณ หกสิบ นะครับ ใครที่อยากจะเก็บอาลีบาบาแล้วก็มองเห็นศักยภาพหุ้นในแดนมังกรตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ให้เป็นไอเดียไว้นะครับ นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกราฟรายสัปดาห์นะว่าจะเป็นยังไงจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้เพื่อนๆพอดูกราฟรายสัปดาห์แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ high ที่เรามองไว้นะครับ high จริงๆเขาอยู่ตรงนี้นะครับ สามหนึ่งสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตีนภูเขาเลยนะเพื่อนๆ นักลงทุนรายใหญ่หายหมดเลยนะครับ ก็ใครมองว่าเป็นโอกาสก็คงจะเป็นโอกาสนะครับ แต่ใครมองว่าหุ้นยังไม่น่าสนใจก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ใครที่ชอบหุ้นนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคนะครับ สำหรับหุ้นตัวต่อไปก็คือหุ้นของ cvshealth นั่นเองนะครับ อ่า เรายังไม่เคยรีวิวหุ้นนี้เรามาทำความรู้จักกับ cvs กันสักนิดหนึ่งนะครับ cvshealth เนี่ยเป็นบริษัทด้านสุขภาพนะครับที่ให้บริการหลากหลายแก่คนอเมริกานะครับ มีทั้งขายยานะครับ คลินิกประกันสุขภาพ แล้วก็ทำอื่นๆอีกมากมายเลยนะเพื่อนๆ cvshealth เนี่ยหลักๆนะครับ จะเป็นร้านขายยาของเขานะครับที่มีมากถึง เก้าพันเก้าร้อย แห่งนะครับในอเมริกานะครับ ทำทั้งขายยาตามใบสั่งแพทย์นะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ สินค้าสุขภาพอื่นๆนะครับ การจัดการผลประโยชน์ด้านยานะครับ cvshealth เนี่ยดูแลเรื่องยาให้กับบริษัทนะครับ ประกันสุขภาพและรัฐบาล ช่วยให้คนเข้าถึงยาที่จำเป็นได้นะครับ ในส่วนของประกันสุขภาพเขาก็ทำนะครับ cvshealth นะครับ เสนอแผนประกันสุขภาพผ่านบริษัทลูกอย่าง Aetna นั่นเองนะครับ บริการดูแลสุขภาพ cvshealth เนี่ยมีบริการหลากหลายเลยนะครับ เช่น คลินิกนะครับ Minute Clinic นะครับ บริการให้คำปรึกษาด้านเภสัชกรรมครับ และโปรแกรมดูแลโรคเรื้อรังนะครับ เป้าหมายของ cvs ก็คือการทำให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับ โดยที่ราคาต้นทุนเนี่ยไม่แพงนะครับ cvs พยายามลดค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงสุขภาพนะครับให้กับผู้บริโภคนะครับ cvs เนี่ยมีช่องทางในการเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีสาขาที่เยอะนะครับ รวมถึงสะดวกรวดเร็วแล้วก็ติดต่อง่ายนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มต่างๆเนาะที่เขาทำอยู่นะครับ มีทั้ง Healthcare นะครับ Insurance Pharmacy นะ แล้วก็ Drug Coverage นะครับ อย่างที่เราได้พูดไปนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูไตรมาสของ cvs กันบ้างนะครับ ก็ทำได้ Inline นะครับ แล้วก็ Bottom Line นะครับสำหรับ cvs นะครับ เอาชนะไปทั้งสองแบบนะครับ ก็ในเชิงของ อี พี เอส เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง เอาชนะไป ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ Revenue อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปด billion นะครับ เกือบ หนึ่งแสน แล้วนะครับ ก็เติบโต สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year over year จากปีที่แล้วนะครับ เอาชนะไปได้ สามจุดศูนย์แปด billion นะครับ ในปีนี้เนี่ย cvs คาดว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ธุรกิจทางด้าน medical เนี่ย ก็จะยังดีอยู่นะ รวมถึงค่ายาค่าต่างๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในปีนี้นะครับ ซึ่งจะให้อานิสงส์สำหรับ CVs นะครับ และคาดว่าในปีนี้เนี่ยจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ ล้อไปตามเทรนด์สุขภาพที่คนเนี่ยหันมารักสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ CVs เนี่ยนักวิเคราะห์ให้เรตติ้งมีทั้ง Buy มีทั้ง Hold นะครับเพื่อนๆ และในคืนที่ผ่านมานะครับ หลังจากประกาศไตรมาสไปนะครับ บวกไปกว่า สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Pre-Market วันนี้นะครับ ลบไปเล็กน้อยเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟทางด้านราคาของ CVs กันบ้างครับ CVs เนี่ย High ล่าสุดที่เขาอยู่ประมาณเกือบๆเก้าสิบเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เด้งขึ้นมาพอสมควรครับ นักลงทุนรายใหญ่เขาเก็บเยอะเลยนะครับ ยังเป็นหุ้นที่ทำผลงานได้ดีนะครับ งบการเงินยังแข็งแกร่งนะครับ แต่แปลกใจเหมือนกันที่นักลงทุนพากันเทขายในช่วงที่ผ่านมานะครับ เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ปันผลก็ดีนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการเข้าเก็บนะครับ ตอนนี้ชนแนวต้านแล้วนะครับ ก็ไล่ทะลุมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ผ่านนะครับ หรืออาจจะผ่านอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาจุดเข้านะครับ ไม้แรกนะครับ เจ็ดสิบ นะครับ ไม้ที่สองอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ใครที่สายสุขภาพและชอบธุรกิจร้านยาประกันสุขภาพก็ต้องนึกถึง CVs เลยนะครับ ที่หุ้นตัวต่อไปนะครับ สำหรับหุ้นของ UBER นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะรู้จัก UBER จากบริการรับส่งหรือว่าแท็กซี่โดยสารนะครับ แต่ว่า UBER เนี่ยเขายังมีธุรกิจในเครือที่ทำอีกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ UBER เนี่ยมีบริการที่หลากหลายนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ บริการเรียกรถนะครับ ก็อย่างที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีเนาะว่า UBER เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ Grab Taxi นะที่รู้จักในบ้านเรานะครับ มีบริการเรียกรถนะครับ อย่าง UberX นะครับ เรียกรถทั่วไปนะครับ UBER Black เรียกรถหรู Uber เอ็กซ์ แอล เรียกรถสำหรับกลุ่มใหญ่ UBER Pool นะครับ เรียกรถสำหรับคนที่ต้องการแชร์กันนะครับ และอันที่สองนะครับ บริการจัดส่งอาหาร Uber Eats นะครับ สั่งแล้วก็ส่งอาหารถึงบ้านนะครับ อันที่สามที่เขาทำนะครับ บริการด้านอื่นๆนะครับ เช่น Uber Fresh นะครับ ขนส่งสินค้า Uber Jump นะครับ เช่าจักรยานแล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้า รวมถึง Uber Health ขนส่งผู้ป่วยนะครับ ที่ต้องการภาวะฉุกเฉินหรือว่าใช้ในยามจำเป็นนะครับ UBER เนี่ยมีการดำเนินงานกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ และมีพนักงานมากเกือบ สามหมื่น คนเลยนะครับ แอปพลิเคชัน UBER รวมถึงเว็บไซต์ของ UBER เนี่ยมีผู้ใช้งานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านคนเลยนะครับ ก็ใครที่กำลังสนใจในหุ้น UBER เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เติบโตได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เราไปดูไตรมาสของหุ้น UBER กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาเนี่ยเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาชนะไปได้ทั้ง อี พี เอส แล้วก็ Revenue นะครับ Revenue เนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้า billion ครับ เติบโต สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ โดยชนะรายได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ million นั่นเองนะครับ ยอดการจองการใช้ UBER เนี่ยเติบโตขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ จากปีที่แล้วนะครับ รายได้โต สามสิบเจ็ดจุดหก billion นะครับ หรือว่าโตขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ Mobility Gross นะครับ การขนส่งต่างๆนะครับ ก็เติบโตขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Delivery นะครับ การจองต่างๆนะครับ เติบโตขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Trip นะครับ การจองเพื่อไปท่องเที่ยวหรือว่าทริปต่างๆเนี่ยโตขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปีที่แล้วนะครับ หลังจากผ่อนคลายภาวะโควิดเนี่ย หุ้น UBER ก็ได้รับอานิสงส์ที่ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆ คนออกมาใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ คนออกมาเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ รวมถึงคนเนี่ยก็ชอบที่จะผจญภัยเนาะ และก็ UBER เนี่ยเขาก็มี solution ที่ offer ให้กับผู้ใช้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการรถไปทำอะไรนะครับ เขาก็ตอบโจทย์ได้ทุก solution ที่เราต้องการนะครับ สำหรับเรตติ้งจากนักวิเคราะห์ตอนนี้นะครับ มีทั้ง Buy Strong Buy แล้วก็ Hold นะครับ ให้เพื่อนๆเป็นไอเดียนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเลือกเชื่อสำนักไหนนะครับ และทันทีที่หุ้นประกาศไตรมาสออกมานะครับ หุ้นก็บวกไปเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และวันนี้ Pre Market นะครับ ติดลบไปเล็กน้อย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างแพงเลยนะครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นนี้เป็นหุ้นเติบโตไม่มีปันผลนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูราคาเข้าซื้อของหุ้น UBER กันบ้างครับ เป็นยังไงเพื่อนๆ โตแบบก้าวกระโดดไหมครับสำหรับ UBER นะครับ จากเมื่อไหร่เนี่ย พฤษภาปีที่แล้วนะเพื่อนๆ โตแบบไม่พักเลยนะครับ ย่อแค่เล็กน้อยแล้วก็โตแบบกระฉูดนะครับ นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เข้าเก็บเป็นแนวเลยนะครับเพื่อนๆ แทบจะไม่มีสีเหลืองสีแดงให้เห็นนะ เขียวปืดเต็มเลยนะครับ ทีนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นจุดที่ค่อนข้าง all time high แล้วแหละสำหรับ UBER นะครับ ใครที่อยากจะเข้าเก็บ อยากจะเพิ่มสัดส่วนเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราเข้าตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ปลายดอยได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าหุ้นมีศักยภาพหุ้นที่มี บางทีถ้าเรารอย่อเนี่ยเราอาจจะตกรถก็ได้นะครับ ให้ไว้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะครับ หกสิบสี่ นะครับ ไม้ที่สองนะครับ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ไม้ที่สามกลางๆนะครับ ห้าสิบ นะครับ หุ้นตัวต่อไปนะครับ เป็นหุ้นในวงการ Entertainment นะครับ ทั้งภาพยนตร์สวนสนุกนะครับ ก็คือหุ้นของ DISNEY Entertainment นั่นเองนะครับ หรือว่า Walt DISNEY ที่หลายคนรู้จักนะครับ ก็บริษัทนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากมายเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับ ทำค่ายหนังนะครับ ทำสวนสนุกนะครับ ทำสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ของเล่น แล้วก็ลิขสิทธิ์ที่เป็นเครือของ DISNEY ทั้งหมดนะครับ รวมถึงบริษัทเพลงด้วยนะครับ ก็อยู่ในเครือภายใต้ของ DISNEY ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดู Earning ของ DISNEY กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาชนะ อี พี เอส ไปได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ แต่ในเชิงของรายได้เนี่ยพลาดไป สองร้อยเจ็ดสิบ million นั่นเองนะครับ การเติบโตของกำไรเนี่ยก็ อยู่ใน in line พอดีนะครับ ไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่าพลาดรายได้ไปเท่านั้นเองนะครับ รายได้ในไตรมาสนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า billion นั่นเองนะครับ ทันทีที่ประกาศไตรมาสนะครับ หุ้นบวกไปทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าใน quarter ที่ผ่านมานะครับ DISNEY มีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับบริษัทที่อยู่ใน sector เดียวกันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Netflix เนี่ย DISNEY ก็อาจจะเป็นรอง Netflix อยู่พอสมควรเลยนะครับ ยอด Subscribe ของ DISNEY เนี่ยลดลงนะครับ ก็อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากังวลครับว่า DISNEY จะดึงลูกค้าที่ใช้บริการสตรีมมิ่งได้ยังไงนะครับ ในเมื่อปัจจุบันเนี่ยมีบริการแพลตฟอร์มที่สำหรับดูหนังฟังเพลงหลากหลายเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Viu นะครับ Amazon Prime เอช บี โอ Go นะครับ โอ้ หลากหลายนะครับ หลายเจ้าเลยนะครับ แล้วก็ DISNEY เนี่ยต้องมีกลยุทธ์ออกมาแล้วนะครับ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนเนาะ เพราะว่าทำหนังมาหลายเรื่องนะครับ ในปีที่ผ่านมาก็แป๊กทั้งหมดเลยนะครับ มีไม่กี่เรื่องนะครับที่พอจะได้ทุนคืนบ้างนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่ายังไม่คืนฟอร์มเลยนะครับสำหรับ DISNEY นะครับ กราฟิกตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายขึ้นสำหรับหุ้นของ DISNEY นะครับ รายได้หลักของเขาเนี่ยมาจากสวนสนุกนะเพื่อนๆ เป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ รายได้อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด billion ครับ โต แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ และรายได้ที่รองลงมาอันที่สองครับ มาจาก Disney Hulu นะครับ ก็พวกบริษัทหนังต่างๆเนาะที่ทำหนังทำซีรีส์ต่างๆนะครับ รายได้อยู่ที่ ห้าจุดห้า billion นะครับ เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ Marvel Pixar Lucasfilm นะครับ คอนเทนต์ที่เป็นลิขสิทธิ์ต่างๆครับ รายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก billion นะครับ เติบโต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็พวกช่องสารคดีช่องทีวีของ DISNEY นะครับ ที่มีทั้ง DISNEY เอ บี ซี National Geographic นะครับ ก็รายได้เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สองจุดแปด billion นะครับ แล้วก็ Consumer Product นะครับ พวกของเล่นลิขสิทธิ์ต่างๆของ DISNEY เติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ billion จะเห็นว่ารายได้ของ DISNEY เนี่ยโตทุก sector เลยนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะโตด้วยตัวเลข สอง หลักบ้าง หนึ่ง หลักบ้าง แต่ก็โตนะครับเพื่อนๆสำหรับ Walt Disney เพื่อนๆสนใจหุ้นนี้กันไหมครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ ก็อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอันเลยที่เพื่อนๆควรพิจารณาด้วยนะครับสำหรับรายได้ว่าเขาเนี่ยมีรายได้หลักมาจากตรงไหนนะครับ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์ให้ทั้ง Buy แล้วก็ Hold นะครับสำหรับ DISNEY หุ้นนี้เนี่ยก็มี พี อี ค่อนข้างถูกอยู่นะครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ และหุ้น DISNEY กลับมาจ่ายปันผลแล้วนะครับ ปันผล ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเข้าซื้อของ DISNEY นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหุ้น DISNEY เนาะ ตอนนี้ก็ลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับ ไฮอยู่ตรงไหนนะครับ หาแทบไม่เจอเลยนะครับ โอ้โห ไกลมากๆนะครับ สำหรับ ไฮเขาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ และถ้าดูราคาตอนนี้นะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ค่อยฟื้นเลยนะครับ ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ถ้าชนแนวต้านตรงนี้ก็น่าจะย่อลงมาหน่อยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเข้าเก็บราคา แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไม้ เจ็ดสิบแปด นะครับ สำหรับคนที่สนใจบริษัท DISNEY หุ้นตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าตลาดไม่นานนะครับ นั่นก็คือหุ้นของ ARM Holding นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักหุ้นของ ARM กันก่อนนะครับ ว่า ARM เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำอะไรนะครับ ARM Holding นะครับ เป็นบริษัทออกแบบชิปนะครับ จากประเทศอังกฤษนะครับ ที่คิดค้นสถาปัตยกรรมชุดคำสั่งนะครับ ที่ใช้ในชิปประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ของสมาร์ทโฟนทั่วโลกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ ARM เนี่ยไม่ได้ผลิตชิปเองนะครับ แต่ขายลิขสิทธิ์การออกแบบให้กับบริษัทอื่นๆครับ เช่น Qualcomm นะครับ Apple Samsung บริษัทเหล่านี้เนี่ยใช้การออกแบบของ ARM นะเพื่อสร้างชิปของตัวเองนะครับ ซึ่งใช้ในสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับ ARM เนี่ยถ้าพูดง่ายๆเปรียบเสมือนสถาปนิกเนาะที่คอยออกแบบแปลนบ้านนะครับ นั่นก็คือชิป ขายให้กับบริษัทรับสร้างบ้าน ก็คือผู้ผลิตชิปนะครับ นำไปสร้างบ้านครับ ซึ่งก็คือชิปนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับ ผลิตภัณฑ์หลักๆของ ARM นะครับ ก็จะมีสถาปัตยกรรมชุดคำสั่งนะครับ ARM นะครับ ก็มีหลากหลายเลยเนาะ ทั้ง Processor นะครับ Multimedia นะครับ Physical ไอ พี นะครับ ก็ System ไอ พี Security ไอ พี นะครับ Subsystem ไอ พี นะ ก็มีหลากหลายมากเลย เราจะไม่ได้ค่อยลงรายละเอียดให้เพื่อนๆเนาะ รวมถึง Processor ที่หลายคนอาจจะรู้จักก็พวก Cortex เนาะ เปรียบเสมือนสมองของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ เปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการนะครับ ไตรมาสของ ARM ออกมาแล้วนะครับ แข็งแกร่งนะครับ เติบโตทั้ง อี พี เอส แล้วก็ Revenue นะครับ ในส่วนของ อี พี เอส เนี่ยเอาชนะไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ Revenue อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ million นะครับ เติบโต สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ เตรียมบินอีกหนึ่งหุ้นครับ สำหรับหุ้นของ ARM นะครับ คืนที่ผ่านมาบวกไป ห้าจุดสองสอง ครับ แล้วก็ Pre-Market วันนี้เพื่อนๆ บินอีกแล้วครับ บวกไปกว่า ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีทีท่าว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากราคาหุ้นที่ยังไม่สูงมากนักนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญครับ และนักวิเคราะห์ให้เรตติ้งนะครับ มีทั้ง sell ทั้ง buy นะครับ เพื่อนๆจะเลือกเชื่อสำนักไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับราคาหุ้นนะครับ จุดเข้าซื้อพิจารณาเนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนักนะครับ ก็เข้าตลาดเมื่อไหร่เนี่ย เข้าตลาดเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับ ในช่วง ไอ พี โอ ใหม่ๆเนี่ยก็นักลงทุนเทขายกันลงมานะครับ ก็ใครที่ไม่เชื่อมั่นเนาะก็ออกจากตลาดไปนะครับ และใครจะไปรู้เพื่อนๆ ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ย แรงซื้อมาจากไหนไม่รู้เพื่อนๆ ก็พุ่งขึ้นไปตลอดนะครับ แล้วก็ทำ all time high ได้สำเร็จนะครับ เอาชนะราคาที่ ไอ พี โอ ไปได้นะครับ แล้วก็มีย่อลงมานะครับ และจากไตรมาสล่าสุดเนาะ ก็เตรียมบินอีกเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวแล้วแอดค่อนข้างสนใจหุ้นนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่า มัวรออะไรไม่รู้เพื่อนๆ ได้เข้าเก็บหุ้นนี้นะครับ แล้วก็ลืมไปเลยนะครับว่าจะ watch list หุ้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็บินไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกเสียดายอีกแล้วเพื่อนๆสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ มาถึงหุ้นตัวถัดมานะครับ ก็คือหุ้นของ Eli Lilly นั่นเองนะครับ หนึ่งในแม่ทัพพอร์ตของผมเองนะครับ ก็เอาชนะไปได้ทั้ง อี พี เอส แล้วก็ Revenue รายได้ในไตรมาสนี้อยู่ที่ เก้าจุดสามห้า billion เติบโตไปได้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year over year นะครับ เอาชนะไป สามร้อยแปดสิบ million ก็ยังแข็งแกร่งนะครับสำหรับ ไตรมาสของ Eli Lilly นะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ทันทีที่ประกาศไตรมาสนะครับ หุ้นบวกไปทันทีเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Pre Market วันนี้ก็ยังบวกต่อนะครับ การเติบโตของ Product ใหม่ของเขานะครับ เติบโตขึ้น สองจุดหนึ่งเก้า billion นะครับ แล้วก็รายได้ของ Product ใหม่เนี่ยก็มาจาก Mounjaro นะครับ แล้วก็ Zepbound นั่นเองนะครับ การเติบโตของ Product ปัจจุบันนะครับ เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจาก Verzenio แล้วก็ Jardiance นะครับ แล้วก็คาดว่า ตลาดของยาลดน้ำหนักรวมถึงยาอื่นๆที่ Lilly มีในพอร์ตเนี่ยจะยังคงเติบโตต่อไปในอนาคตนะเพื่อนๆ ใครที่คิดว่า Lilly แพงนะครับ Lilly ยังแพงต่อได้อีกนะครับ เป็นหนึ่งหุ้นเลยนะครับที่สอนให้ผมได้รู้ว่าหุ้นที่มีศักยภาพเนี่ยมันแพงการถูกของเขาเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะเพื่อนๆ ผมเข้าเก็บตอนราคาประมาณเกือบจะ สี่ร้อย เพื่อนๆ ตอนนั้นคิดว่าแพงมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับกัดฟันเข้านะครับ เพราะว่า ไม่อยากพลาดหุ้นที่มีศักยภาพที่ดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เข้าในวันนั้นนะครับ หุ้นก็เติบโตมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณตัวเองในวันนั้นมากเลยนะครับ ที่ตัดสินใจกัดฟันเข้านะครับ ไม่อย่างนั้นคงจะพลาดโอกาสในการลงทุนหุ้นอย่าง Eli Lilly แน่นอนนะครับ และปัจจุบันนะครับ ราคา เจ็ดร้อย แล้วเพื่อนๆ ใครจะคิดนะครับว่า สี่ร้อย ที่แพงในวันนั้นนะครับ จะมาสู่ เจ็ดร้อย ที่แพงในวันนี้นะครับ และเพื่อนๆ มองว่าหุ้นนี้จะไปจบที่ตรงไหนครับ หนึ่งพัน จะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าในระยะยาวเนี่ยคาดว่าศักยภาพดีขนาดนี้ไตรมาสก็ดี ถึงแน่นอนนะเพื่อนๆ หนึ่งพัน นะครับ และถ้าใครที่อยากจะเพิ่มสัดส่วนในตอนนี้เนาะ ก็หุ้นเนี่ยก็ทำ all time high ไปเรียบร้อยนะครับ ให้ไอเดียไว้นะครับ หกหนึ่งเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ห้าสองห้า เนาะ เพื่อนๆ คิดยังไงกับหุ้น Eli Lilly กันบ้างครับ ชอบเหมือนกับที่ผมชอบบ้างหรือเปล่านะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ถึงหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือหุ้นของ Linde นั่นเองนะครับ หุ้นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมเคมีนะครับ Linde เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่โตระดับโลกเลยนะเพื่อนๆ เป็นอันดับหนึ่งของ sector นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับก๊าซและก็ด้านวิศวกรรมนะครับ บริษัทเนี่ยมียาวนานมากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ Linde เนี่ยทำอะไรบ้างนะหรอครับ Linde เนี่ยทำหลักๆเลยนะครับ ก็คือขายก๊าซนะครับ Linde ผลิตแล้วก็ขายก๊าซหลากหลายชนิด เช่น ออกซิเจน ไนโตรเจน อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับ บริการที่เกี่ยวข้องกับก๊าซต่างๆนะครับ Linde เนี่ยให้บริการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ท่อก๊าซ ออกแบบระบบ ตรวจสอบนะครับ และก็บำรุงรักษาก๊าซนะครับ พัฒนาเทคโนโลยี ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับก๊าซอยู่เสมอนะครับ เช่นเทคโนโลยีการแยกอากาศนะครับ เทคโนโลยีแช่เย็น เทคโนโลยีผลิตไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ Linde เนี่ยมี plant การผลิตนะครับอยู่ที่ หลักๆอยู่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ขยายไปกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับ กระจายไปทุกๆทวีปทั่วโลกเลยนะครับ และมีพนักงานมากกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ เป้าหมายของ Linde เนี่ยเขา มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในตลาดก๊าซแล้วก็ด้านวิศวกรรมนะครับ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็รวมถึงใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็มุ่งสู่ความยั่งยืนนั่นเองนะครับ อ่าเพื่อนๆรู้จัก Linde กันแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดู งบการเงินหรือว่า earning ของ Linde กันบ้างนะครับว่าเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับสำหรับหุ้นอันดับหนึ่งตัวนี้นะครับ อี พี เอส และก็ Revenue เอาชนะไปได้ทั้งคู่นะครับ ซึ่งต่างกับหุ้นอันดับสองอย่าง เอ พี ดี ที่เราเคยรีวิวไปเมื่อวันก่อนนะครับ เอ พี ดี เนี่ยพลาดไตรมาสไปนะครับ แต่สำหรับ Linde เนี่ยเอาชนะได้ทั้งคู่เลยเนาะ ใครที่กำลังสนใจ เอ พี ดี ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ รายได้ในไตรมาสนี้อยู่ที่ แปดจุดสาม billion นะครับ เติบโต ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year over year นะครับ เอาชนะไป สองร้อยยี่สิบ million นั่นเองนะครับ และการเติบโตที่ผ่านมานะครับ มาจาก volume นะครับที่เพิ่มมากขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทันทีที่ประกาศไตรมาสนะครับ หุ้นขยับเพียงเล็กน้อยนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็วันนี้ก็บวกต่ออีกนะครับ สำหรับ หุ้นนี้นะครับ เป็นหุ้นที่มีปันผลด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และหุ้นนี้เป็นหุ้นที่ ค่อนข้างที่จะเริ่มแพงแล้วนะเพื่อนๆ พี อี อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ใครที่ชอบหุ้นในอุตสาหกรรมเคมีแล้วก็มองว่าก๊าซเนี่ยเป็นอนาคตก็ต้องหุ้น Linde เลยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองดูในอดีตนะครับ เขาเติบโตเป็นขาขึ้นตลอดนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ และเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะมีวัฏจักรนะครับ แต่หุ้นก็เติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ค่อยย่อมาให้เก็บเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็จะมีรอบของเขาเนาะ จะเห็นว่าเนี่ยครับ เพื่อนๆ ยกโลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยกไปเรื่อยๆ แล้วก็พร้อมเติบโตไปกับราคาหุ้นนะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ และราคาตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถ้าชนก็อาจจะย่อลงมาให้เราได้เก็บนะครับ หมายแรกที่ให้เพื่อนๆไว้นะครับ ประมาณ สาม ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไม้ที่สอง สามร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ไม้ที่สามนะครับ สามร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ หุ้นทั้งหมดที่พูดถึงไตรมาสในวันนี้พร้อมจุดพิจารณาของราคาในการเข้าซื้อนะครับ เพื่อนๆชอบหุ้นตัวไหนบ้างหรือเปล่านะครับ รวมถึงถือหุ้นตัวไหนบ้างหรือเปล่านะครับ ได้ไอเดียอะไรจากการฟังวันนี้บ้างนะครับ ก็ลองแชร์มาบอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ สมัครสมาชิกช่องหรือปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับ เพื่อ support กันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กำลังใจกันครับ เป็นค่ากาแฟ เป็นค่าขนมให้ผมนะครับ และคิดว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุน ถ้ามีคำถาม มีข้อสงสัย หรือว่าอยากให้รีวิวหุ้นตัวไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ